กรอบมากครับ
อืมกรอบกรวบเลยอ่ะ
น้ำยำก็อร่อยมาก
น้ำยำมันไม่มันไม่แบบจัดจ้านขนาดนั้น
เจ๊ป้อมครับเปรียบเทียบให้เราฟังหน่อยครับทั้งสามร้านที่ผ่านมาครับ
อันนี้บอกเลยเขาทอดเข้มกว่าคนอื่น เพราะฉะนั้นกรอบแน่ๆ
ค่ะ
ส่วนน้ำจิ้มเนี่ยเป็นเจ้าที่มีกลิ่นของขึ้นช่ายมาชัดเจน
อ่าน
อกจากที่วางข้างหน้าไม่ใช่แค่เอาสวยมีการ
ซอยลง
ซอยลงมาในนี้ด้วยเวลากินเข้าไปนี่หอมขึ้นช่ายเลย
นี่
อยากรู้เลยว่าเคล็ดลับการที่ทำให้ปลาดุกฟูมีกลิ่นหอม ตอนนี้มันมันทำยังไงครับ
เคล็ดลับนะคะก็จะเป็น
อะไรคะนั่นน่ะ
ปลาดุกอบตะไคร้ค่ะ
อะไรเป็นจุดริเริ่มทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องเอาปลาดุกไปอบตะไคร้ค่ะ
หางตะไคร้ทิ้งแล้วมันก็เสียดายค่ะใช่ค่ะ
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งจะทำให้ปลาดุกอะค่ะไม่ติดตะแกรงเวลาเราย่าง
อ๋อเหรอเพราะมันมีน้ำมันจากใบตะไคร้ลงไปเคลือบน้องไว้
ใช่ ใช่ค่ะหน้าตาปลาดุกก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ
นี่